นี่รถโรงเรียนมาแล้ว ปรุงพลังเลยนะอ้วน
งานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลุงพลังผู้ให้ทำงานสด
ฮะ
ลุงพลังก็คือให้ทำงานสด
อ๋อ งานที่เตรียมที่จะไปแข่งเหรอ
ใช่ มันไม่ซ้ำกันคอยดูแล้ว
แข่ง บ่
ได้ไปทั้งมารยาทไทยแล้วก็ได้ไปทั้งมาอีกคนละวัน
คนละวัน กินข้าวแล้วบ่กินไหม เจ๊พา เขาจะซื้อของ
จะไป ว่า
<laughs>
เก้าบาท
คุณครูจะซื้อเน้นมะเขือยายแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
อืม จ้า
โอ้
ไปเบิ้งอีบ้านนี่กองเฟืองยุบขนาดเลยตองเอ้ย ชูไปกระโดดประกองเฟืองยุบเลย <laughs> กองเฟืองแอดบัตรอะยุบลงเกือบจะติดดินแล้วตอนนี้
เป็นตรงไหนบ้าง
<laughs> จากกองมือมาเหมือนภูเขา โอ้ยเท่ขนาดนะรถนี่เนาะ โอ้ยพุ่นนะเอาสักคันมาเฮ้ยพุ่นล้อใหญ่นะ
โอ้ยแต่งได้นะรถเข้าแล้วไปรถแต่ง
เออก็เขาแต่งนั่นแหละ อ่ะไปแล้วค่ะ
เรียกว่า ชื่อเยอะครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวจะไปฝากพี่อ๋อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะฝากเพื่อนเนาะ เพื่อนก็โอ้นะคะ ใจดีมากนะ เพื่อนก็มาก็ซื้อทั้งเสื้อหมูเด้งให้พลอยนะคะ ให้แม่แล้วก็ซื้อขนมมาฝากน้องพลอยนะตลอดนะ เราก็ ไม่มีอะไรมากมายก็มีแต่สิ่งนี้นะคะอ่ะกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็ฟักนะ แต่ไม่ทราบว่าพี่เขาทานฟักหรือเปล่าเนาะ
ตูโลไปพุ่นเลยเด้ตูโล
เหลือที่ตู้แล้วก็จะก็ห้ากินละบาทนี่
นั่นเอามา เอามาปีใหม่มาแล้ว
เออเราออกนี่แหละมีเงินเลี้ยงแล้วก็เราได้ออก
ต้องมาไข่มัน
แล้วเราเมื่อทำก็ชอบนี้ก็พอละ
เออ ต้นมะไข่ไอ้บอก
เออมันคือมัน
ต้มมะไข่
น้อยค่อยเลยล่ะ
ต้มมาไข่ก็ไข่แล้วเฮงกินตั้งต้มไข่พร้อมเลยแหละ
เออมันยากแล้ว
ต้มไข่กระตูมันก็
เดี๋ยวเอาน้ำให้มันนี่
น้อยลงเลย เราจ่อย
คนกินแม่เกลือคนเกลือแม่กิน
ห้องบัวนะ
เออ
จังละเลี้ยงเป็ดมันนี่ตั้งแต่คือมีเห็นนะว่าได้กินเป็ด
อืม
มันน่ะมีกินคนเลี้ยงน่ะมันมีกินคือดิ
อ้อมบอนก็เท่ในยูทูบ
เนี่ยไม่
อันนั้นเลย
สาย ไม่สายนะ
คนเลี้ยงน่ะไม่ค่อยกินดอกว่าว่าต่ำตรงเลี้ยงผลึกกระยาดอกไปมาปุ๊บ
เบิ่งข้าวอีพอนะ
เขาเรียกอยู่ว่าอยู่
ข้าวเลย
เขากัน
เขาไม่แล้วเขาเก่า
โอ้ยว้าว
ไม่
แล้วเพิ่นลักไหล
โอ้เขาเก่ามาที่เดิม
เห็นบอกเขา
เขาเก่าเบิดแต่
เก่าหมดแต่เก่า แล้วก็ ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะมา ส่งของแต่พอดีพี่อ๋อยนะคะไป ตลาดนะกับพ่อเปานะคะ เดี๋ยวเราก็กลับกันก่อนพอดีจะไปเอามันขึ้นรถเนาะ ยามเช้าๆนะคะ ขาไปเมื่อกี้เนี่ย น้องๆวิ่งไล่นะคะสามตัวเลย วันนี้เกินคาดทุกคน ว่ารถไถเดียวจะหมด มันพอดีกระเทือนเนาะนี่เราก็เลย จะเอาไว้แล้วมา เอาอีกรอบ
แล้วเอได้เอารถไถน้อยขึ้นมาแก้ดูเอเอ้ย
<laughs> เออ
เอาอยู่
เอ้ยเดี๋ยว
รถไถน้อยคันนึงบ่
เห็นว่าคุณจ้าแล้วลงหม้อ
เออ
ใครอยู่มันทางรับจ่ายนะใครว่าแถวไห้แถวสวนมันเป็นทาง
แก้เขามันรถ มากกี่สามวุฒิสายมีวิทย์ มันลงไปแก้ข้าวพอกโดมนะ แก้ข้าวพอกโดม
ตอนบ่
แก้มือฮือเจ็บเด้
โอ้แก้มือบ้านเฮา แก้มือบ้านตุ่ม
มันจะกระสอบเนาะ เกือบเจ็ดสิบกระสอบ หกสิบกว่า นักเติบ
เราจะแบ่งเป็นสองเที่ยวทุกคน ที่แรกว่าจะเที่ยวเดียวจะหมด มันเหลือกระเทินก็เลยแบ่งเป็นสองเที่ยว เราก็จะปิดท้ายนิดนึงแล้วก็ นะคะกระเทินแล้วก็ลงไปกินข้าวเที่ยงกันแล้วก็ขึ้นมาใหม่
วันนี้ต้องยัดมันกด
ตัวกันก็ไม่ได้ลบหูมาลำแล้วก็ก็ลบลงไปเพราะกันยั่งแล้วไม่วิกกันได้ไปยอดน้ำกรดอยู่ มันก็เลยเป็นหนังพร้อมนี่แล้ว
เข้าพละขึ้นมา
เออกระเทินแล้วก็กินข้าวแล้วลงไปกินข้าวแล้วยังขึ้นมา มันกระเทิน รอบบ้าก็สู่ก็ชี้เทิกสู่แล้ว <laughs> โอ้ทางนี้ก็ยอดน้ำกรดก็ปิ้งนึงพุทธเฮ้ย อย่างหกร้อยยอดผู้เดียว
เจ้ากอกไว้ไม่ได้ปัญหา อยู่เหลือประมาณยี่สิบกว่ากอก เมื่อวานนะ
เขาเอาสี่กองเบิ่ง ย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองกองเห็นเขาเอาสี่กอง
สี่สามแล้ว เป็นก็พอแล้ว
ฮะ
เป็นก็พอแล้ว
เออ แล้วเจ้ายังมีปิดท้ายอยู่
หาแน่หาแน่บ่ นี่ลงหาแน่บ่
วันก็หามบอกกัน ดินเป็นคนป่า หญ้าเป็นเขียวหญ้า แล้วก็เงี้ยด้วยพวก ว่าหิตาย ว้าย ว่าจะอาปากมันง่ายปุ๊บโดด
ใส่เมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็ถูกใส่กินชุบข้าวกันขี้ดินเผาท่านี่แหละ
มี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 
ไปแล้วหันลงมากินแก้ตลอด
มันมันฮัดแต่เท่าเมื่อวานนี่นะ
นี่ได้ขนาดหม้อเถียงหม้อเถียงก็ยังกินก็ยังหัดอยู่นะ
มันฮัดอยู่แต่เท่าหัวละตอนตูตะกินเช้าก็ฮัดคือเดียว
คือขี้คนขี้ดินละไอ้ขี้เท่าอะ โอ้ยว่า
เท่ามันฮัด
ตักเฮาตักเฮา มันเขาชวนนั่นสุดใจย่ำเขา